เราจะรับ รับรับลูกจ้างมาคนหนึ่งอะอย่างน้อยเราต้องเอาไปสอบประวัติอาชญากรก่อน
ตอนนี้ตอนนี้นะคะ มีความสัมพันธ์แล้วสัมพันธ์แล้วแต่ตอนที่เขาใส่ร้ายยังไม่มี
ยินหัวเรือนขี้รถบนหลังคาหรือไงว่ามึง
ไม่เคยไม่เคยได้ยินเลย
จากกรณีเศรษฐินีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีประกาศตามหาสามีหายไปจากบ้าน และยังสงสัยว่าสาวใช้ที่ชุบเลี้ยงให้มีการมีงานทำเป็นคนพาสามีหนี แต่เรื่องราวกลับโอละพ่อ สามีโผล่ให้ปากคำตำรวจ ไม่ได้หนีแต่เป็นคนไปเอง เดี๋ยวเราจะสรุปไทม์ไลน์ให้ฟังค่ะ นางสาวมาริกานักธุรกิจวัย ห้าสิบเจ็ด ปี พักอาศัยอยู่ย่านแจ้งวัฒนะ ได้เล่าว่าก่อนหน้านี้ได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งผ่านการซื้อขายตู้เย็น มาระบายชีวิตให้ฟังว่าลำบากยากเข็ญมากแม่ก็ป่วยลูกก็เป็นออทิสติก ทางนางสาวมาริกาก็สงสาร ให้เงินช่วยเหลือให้ทุนทำร้านอาหารตามสั่ง แต่ชายคนนี้ก็อ้างว่าทำไม่ไหว สุดท้ายชายคนนี้เลยขอให้แฟนของตัวเองที่ชื่อเล็กมาทำงานกับนางสาวมาริกาแทน มาริกาเธอก็รับสาวใช้ที่ชื่อว่าเล็กมาให้ทำงานเป็นแม่บ้าน ก็ทำงานเรื่อยมา แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่มาริกาต้องไปทำธุระที่ภาคใต้ ที่จริงก็ไปด้วยกันทั้งบ้านรวมทั้งสาวใช้ที่ชื่อว่าเล็กด้วย แต่ทีนี้ธุระมันยืดเยื้อมาริกาเลยให้สามีกับนางสาวเล็กกลับมาที่บ้านที่แจ้งวัฒนะก่อน พอมาริกาเสร็จธุระกลับบ้านมา เธอจับได้ว่าสามีของเธอกับนางสาวเล็กอยู่ในห้องด้วยกัน มาริกาเลยไล่นางสาวเล็กออก นั้นมีวันหนึ่งสามีบอกว่าจะไปเดินออกกำลังกายแถวแถวบ้าน แล้วก็หายไปติดต่อไม่ได้อีกเลย ถามรปภบอกว่าเห็นขึ้นแท็กซี่ไปไหนก็ไม่รู้ มาริกาเลยไปแจ้งความที่สภ.เมืองปทุมธานี ก่อนไล่วงจรปิด จนพบว่าสามีของเธอนั่งแท็กซี่ไปพร้อมกับนางสาวเล็กที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ย่านตลาดพูนทรัพย์ในคืนวันที่ ห้า มีนาคม เช้าวันที่ หก มีนาคม ทั้งคู่ออกจากโรงแรม แล้วขึ้นแท็กซี่ไปท่ารถแถวฟิวเจอร์ แต่กล้องแถวนั้นเสียเลยไม่รู้ว่าขึ้นรถตู้ไปไหน สามีของเธอมีอาการทางสมอง เลยกลัวว่าอดีตสาวใช้จะล่อลวงสามีเธอให้ออกจากบ้านไป เพราะตอนที่หายตัวนั้นทรัพย์ที่ติดตัวสามีมีมูลค่าหลายแสนบาท ทั้งสร้อยทอง ทั้งพระ และเงินในบัญชี
ที่อยากให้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 เป็นตัวอย่างเป็นเคสตัวอย่างว่าการที่ว่าเราจะรับ รับรับลูกจ้างมาคนหนึ่งอะอย่างน้อยเราต้องเอาไปสอบประวัติอาชญากรก่อนแต่พี่อะพี่ไม่ได้ทำตรงนั้นไง
อืมคือเราเอ็นดูเขาง่ายๆอืม
อ่ะพี่เอ็นดูเขาด้วยความที่ที่เรามีความเมตตา
ครับ
มีความ
สงสารเขา
สงสารน่ะเออพี่สงสารเห็นกับเด็กอ่ะคือเขาบอกว่าหลานเขาเป็นออทิสติกแล้วลูกเขายังเล็กอ่ะ คือพี่ขอแค่แฟนพี่กลับมา ส่วนเรื่องทุกอย่างอื่นทรัพย์สินขอให้เป็นไปตามกฎหมาย
แต่แล้วเรื่องราวก็พลิกกลับตาลปัตรช่วงห้าทุ่มของวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม นายสรายุทธวัย ห้าสิบสาม ปีพร้อมด้วยนางสาวเล็กเดินทางมาโรงพักด้วยกัน ยืนยันว่านางสาวเล็กไม่ได้ล่อลวง แต่เป็นคนหนีไปเอง เพราะโดนเมียดุด่าทุกวันจนทนไม่ไหว จากนี้จะขอแยกทางกับมาริกาเพราะไม่ได้จดทะเบียนไว้ด้วยกัน ส่วนนางสาวเล็กก็ยืนยันว่าตอนที่ทำงานเป็นคนรับใช้ ไม่เคยมีความสัมพันธ์กับเฮียสรายุทธแต่หลังจากเฮียออกจากบ้านมาก็มีความสัมพันธ์กันค่ะ
ทำไมเราถึงตัดสินใจออกจากบ้านล่ะพี่
มันเหนื่อยมันอึดอัดไม่ไหวครับ
อืมก็คือเป็นปัญหาครอบครัว
ด่าทุกวันครับ
อืม
อ๋อโดนโดนภรรยาด่าทุกวัน
ครับไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ทุกวัน
ครับแล้ว
เหรออืม
วันไหนมึงจะตายได้ที
อืมเขาด่าอย่างนี้เลย
ครับ
พี่อยู่กันมาหลายปีไหมครับเนี่ย
คือ
ก็ว่าเป็นสิบปี
เป็นสิบปีแต่ไม่มีการจดทะเบียนกัน
ไม่ใช่ไม่ไม่มีลูกด้วยกัน
ไม่มีลูกด้วยกัน
ครับ
ความอันนั้นอัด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 อันตันใจของพี่เนี่ย นานขนาดไหนแล้วถึงตัดสินใจแบบนี้
คือ ประมาณเป็นปีสองปีครับอยู่ด้วยกันมาคือเขา
สองปี พฤติกรรมเขาเป็นยังไงพี่
ประมาณว่าผมคนคนป่วยจะใส่เสื้อผมใส่เองไม่ได้ก็แบบกระชากกระชากเหมือนไม่ไม่ค่อยพอใจ
อ๋อคือตั้งแต่เราป่วยก็เหมือนไปเป็นภาระให้เขานะ
ครับ ครับเป็นปัญหา
เฮียเข้าไปหาเฮียในในบ้าน
ในห้อง
ในห้องนอน
หนูไม่ได้เข้าไปหาเฮียในห้อง เพราะว่าหนูเลี้ยงแมวอยู่ที่ห้องนั้น หนูต้องทำความสะอาดห้องนั้น หนูต้องให้ยาแมวสองตัวที่ไม่สบายอยู่ หนูอยู่ห้องนั้น หนูมีกุญแจห้องนั้น หนูไม่ได้เข้าหาเฮีย
ทุกวันนี้พี่ยังยืนยันว่าความลึกซึ้งระหว่างตัวพี่เล็กเองกับเฮียนี่มีความสัมพันธ์กันขนาดไหน
ตอนนี้ตอนนี้นะคะ มีความสำคัญแล้วสำคัญแล้วแต่ตอนที่เขาใส่ร้ายยังไม่มี
อืม อ๋อ
สัมพันธ์ก่อนที่จะออกมาจากบ้านวันที่เฮียหนีออกมาวันที่ห้าหรือว่าหรือว่าหลังจากนั้นครับ
หลังจากนั้นค่ะ
อืม แล้วแล้วก่อนหน้าเนี้ยทางเจ๊เนี่ยเขาบอกเขาช่วยเหลือเรามาตลอดเนี่ยเอ่อมันจริงไหมที่เรามีการช่วยเหลือให้งานกรรมอะไรพวกเนี้ย
ให้งานคือเรื่องจริงค่ะ
อืม
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่ไก่เอาเอาเอาก็ก่อนพี่ พี่พี่ไก่เอาไปก่อน
กินบนเรือนขี้รถบนหลังคาหรือไงว่ามึง
ไม่เคยไม่เคยได้กินเลย
ออน
ส่วนผู้ชายที่ฝากให้ทำงานกับเจ๊มาริกาตั้งแต่แรกก็ไม่ใช่แฟนตามที่เขาบอก แค่คนเคยคบแต่ยังอยู่ด้วยกัน ลูกก็เป็นลูกของสามีเก่าอีกคน จากนี้เป็นยังไงก็แล้วแต่อนาคต
ในหนึ่งเขาเลือก เขาบอกว่าเขา เขาประมาณว่าแต่เท่าที่ว่ามาเจอเขาณวันนี้เขาเปลี่ยนไปเยอะ เปลี่ยนไปไม่ได้เจอกันเจ็ดวัน จะด้วยผู้หญิง คนนั้นน่ะ จะพูดยังไงนี่ไม่ทราบตรงนั้นว่าคุยตกลงกับเขายังไงแต่เขาเปลี่ยนไปอ่ะอืม
แล้วตอนนี้มีการตกลงกับ
กับเขา
ครับว่ายังไงบ้างครับ
ว่าขอ ในเมื่อเขาจะไปทางนั้นก็แยกทางกัน
อืม
อืม
เพราะปกติเราก็ไม่ได้จดทะเบียนกันนะ
ไม่ได้จดค่ะ เราไม่ได้จดกันอยู่แล้ว
ก็คือวันนี้จบกันด้วยดีนะพี่
จบดีจบจบกันด้วยดีอยู่แล้ว ถ้าเกิดไป ถ้าเกิดว่าจะไปหรือว่าจะโดนหลอกหรือไม่โดนหลอกในในคำพูดของเขาที่ได้มีการติดต่อคุยกันนะคะอืมสองคนพี่ไม่ทราบหรอกค่ะ ความจริงถ้าจะไปหรือยังไงก็มาบอกกันดีๆดีกว่าถูกไหมคะ
เรายังติดใจเรื่องสมสมบัติหรือว่าทรัพย์สินอะไรไหมได้มีการ
อ๋อทรัพย์สินเขาไอ้นั่นมาให้เอ่อได้ทำได้ลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เนี่ยค่ะ
ครับ
จะดูไหมคะ
มีอะไรมั่งเหรอ
ก็คือเบื้องต้นลงไว้ว่าว่าไงบ้างครับ
ที่เรา
ลงไว้ว่าหนึ่งบ้านและที่ดิน หนึ่งเจ็ดศูนย์ทับหกเก้าหมู่บ้านพัดสอน
อืม
ยี่สิบหกถนนราชพฤกษ์ติวานนท์นะคะ แล้วก็ปืนหนึ่งกระบอกขนาดเก้า
อืม
แล้วก็อาคารชุดเอื้ออาทรมีทั้งบ้านฉางแล้วก็บางกุวัดค่ะ อย่างละหนึ่งห้อง แล้วก็กรมธรรม์ชีวิตของเมืองไทยประกันชีวิตสองฉบับ แล้วก็ของเมืองไทยประกันภัยหนึ่งฉบับค่ะ
ก็คือทุกอย่างยกให้กับพี่
ใช่ค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ